สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม พา เอฟ ซี มาที่ อู่นิธิวัฒน์ยนต์นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ทางอู่ เราได้ทำการ ต่อดัมขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของชาวบุรีรัมย์นะครับผม ซึ่งมีรถดัมมาผลิตอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชาวรถดัมนะครับ ที่สนใจรถ บรรทุกนำไปบรรทุกหินบรรทุกทรายนะครับ วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาชมนะครับ อยู่ที่อู่นิธิวัฒน์ยนต์นะครับ ก็เฮียใจดีนะครับ ใจดีดูแลเองบริหารเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมจะพา เอฟ ซี มาพบกับเฮียครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำ รถสวยๆสักคันหนึ่งเป็น Hino Mega Cab นะครับเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรง ครับ ก็ ให้ท่านยูทูบเบอร์ แนะนำชมกันต่อไปครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูรถใหม่เลยเนาะ คันนี้ส่งมอบลูกค้าที่ไหนครับผมเฮีย
ลูกค้าอยู่จังหวัดนครพนมครับ
นครพนม
ครับ
ตัวนี้สเปคจะเต็มเลยเนาะ
ใช่ครับคันนี้ลูกค้าต้องการสเปคที่จัดเต็มให้สวยงาม
เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะมารู้จักคันนี้เดี๋ยวให้เฮียเท้าความหน่อย
ครับ
อู่นิธิวัฒน์ยนต์นี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับผม
ครับ เอ่ออยู่ข้างห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อ่า
ครับ
ครับตัวนี้ก็
เอ่ออยู่เยื้องๆกับปั๊มเชลครับ
เริ่มก่อตั้งกี่ปีแล้วครับ
ได้สองปีแล้วครับ ครับ
อ๋อ
เอ่อ
ชื่อนี้ชื่อนิธิวัฒน์ยนต์นี่เป็นชื่อของ
เอ่อ เป็นชื่อของผมเองครับ
ของเฮียเลย
ครับผม
อ๋อ
นิธิวัฒน์ชื่อเล่นชื่อนุนะฮะ
อ๋อเสียนุนะครับผม
ครับผมเบอร์ตามที่
ถามเลย
ครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่สี่ห้าห้าสองสองครับ
ก็เดิมทีประกอบการรถดั้มมานานยังครับ
ก็คลุกคลีกับวงการนี้มาเป็นสิบปีครับแต่ก่อนผมรับจัดไฟแนนซ์
ครับ
รถดัมอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็ยังรับจัดเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็รับจัดเนาะ
ครับผม
ก็รับจัดทั้ง
รถหกล้อสิบล้อ รถเครื่องจักรกลหนัก รับจัดไฟแนนซ์ทุกชนิดครับ
อ๋อ ทั้งในสถานที่
และนอกสถานที่ครับบริการถึงบ้าน
นอกสถานที่หมดเลยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับแมคโครจัดไหม
ครับผมครับ แมคโครก็จัดครับ
โครด้วยครับผม
ครับ
อ๋อ เริ่มเริ่มเริ่มก่อตั้งจุดตรงนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
สองปีแล้วฮะ
สองปีเนาะ
สองปีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอู่เริ่มเริ่มเอ่อเริ่มก่อสร้างมาใหม่เนาะ
ครับ เพื่อแยกออกมา
อ๋อก็คืออยากจะฝาก
ครับ ให้บริการลูกค้าให้ถึงที่
เอฟ ซีพี่น้องอยากได้รถดั้มไม่ต้องเดินทางไปไกลคนบุรีรัมย์
<laughs> ใช่ครับใช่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 
บ้านเราก็ช่วยอุดหนุนกันนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าวันนี้เฮียก็ได้มีโอกาสมาแนะนำรถเดี๋ยวเฮียแนะนำคันนี้หน่อย
ครับ ครับ
คันนี้
ตัวนี้ก็เป็น ฮีโน่เมกานะครับสองร้อยสิบแรง ครับสีสันจะสวยงามเพราะว่าที่นี่ใช้สีนกแก้วแท้ทั้งคัน
สีนกแก้วแท้ทั้งคันเลย
ครับไม่มีซีดจางรับประกันได้ครับ
อ๋อ
ครับตัวนี้เป็นแต่ง วี ไอ พี ภายในหุ้มนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเอ่อเช็คระบบให้ลูกค้าอยู่ หรืออยู่ครับ
เป็นสีเรือสี
สีเขียว
สีเขียว เป็นแบรนด์ของยี่ห้อนกแก้วนะอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผมครับ
วัวมันสวย
นี่
ติ๊กมันสวย
ครับ
โอ้
ตัวนี้ลูกค้าต้องการใส่ไฟเป็นไฟสเต็ป
ครับ
ครับ
ไฟเป็นสเต็ปด้วย
ครับผม
แล้วก็หน้าซ่าเต็ม
นาซาเต็ม
โอ้คันนี้ ไฟล่างไฟบนมี
ครับ
เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้เท่าไหร่
ผมขายไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านโอ้
ครับ ตอนนี้สเปคดำก็อยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบ
ครับ
ฝาข้างห้าสิบห้า
ครับ
ครับ
อ๋อ ฝาข้างห้าสิบห้า
ครับผม
เอ้าราคาก็ ไม่ถึงล้านนะ
ไม่ถึงล้าน
เดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกับเฮียเลยนะครับว่าสนใจรุ่นไหน
ครับ มีหลายรุ่นหลายราคามีทั้งอีซูซุทั้งฟูโซ
โอ้ตอนนี้มีเจ้าของยังครับผม
เอ่อคันสีเขียวยังว่างครับ
ยังว่าง
คันสีแดงก็ยังว่าง สีแดงเป็นโรบอคอปตัวนี้ตัวท็อปสุด
อ๋อ ตัวท็อปเลย
ครับ หก เอช เค สองร้อยสี่สิบแรง
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวผมจะจัดแต่งเต็มให้สวยๆครับ
ถ้าลูกค้าจะเอาเนาะ
ครับผม
เออทางเฮียนี่ วางดาวกี่เปอร์เซ็นต์เลย
ดาวอยู่ประมาณ เริ่มต้นที่ สองแสนแปดหมื่น บาทครับ
สองแสนแปด
ครับ
ต้องมีคนค้ำ
มีคนค้ำประกันแต่ว่าการ ดาวางดาวอ่ะ ผมมีบริการรับจัดไฟแนนซ์นี่ผมวิ่งถึงถึงบ้านบริการถึงบ้าน
อ๋อก็คือไม่ต้องลำบากอะไรแล้ว
ครับ ไม่ต้องลำบากครับไปเซ็นสัญญาให้ที่บ้านเรียบร้อยครับ
ครับ เฮียเฮียนุ
ครับผม
เฮียนุเนาะ
<laughs>
นี่ครับ เฮียได้พามาชมพาแต่ง รถดำสวยๆนะครับ
ครับ
ยังไงก็ เอ้าสุดท้ายแล้วเฮียฝาก ไปยัง เอฟ ซี หน่อย
ก็ครับถือว่าเป็นอู่น้องใหม่แต่ว่า
ครับ
มาตรฐานสูง
อืม
รับประกันได้
รับประกัน
ครับผม รับประกันได้ทุกชิ้นงานครับ
ครับ
ว่าที่นี่เน้นคุณภาพจริงๆ ก็ขอฝากไว้ด้วย
ฝากฝากเนาะ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า สอง สองครับ
นี่ครับฝาก
อยู่ข้างห้างโรบินสันบุรีรัมย์ ครับผม
เอายังไงก็ต้องขอบคุณเฮียครับผมที่มาช่วยรีวิวครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับ
อยู่ที่อู่นี้ครับผมก็ ต่อรถดำหลายขนาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้โรบอคอปครับผมโรบอคอป อีซูซุนะครับโรบอคอป สองร้อยสิบแรงม้านะครับก็ ทำสีมาเป็นโทนสีแดงนะครับสวยงามเลยครับผม แล้วก็ ทำเป็นลาย เรียกว่าสุดจัดเลยครับลายตัวนี้นะครับ เอามาให้ชมนะครับสำหรับรถดำของทางอู่นิธิวัฒน์นะครับ สวยงามเลยครับผมสำหรับ แต่ละคันนะครับซึ่งทางอู่ก็ได้ สร้างสรรค์ผลงานนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับก็ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ที่สนใจรถดำนะครับ ตอนนี้ฮิโน่ อาเมกาครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม เจ โอ เจ็ด อี ครับ สองร้อยสิบ คอมเร็วครับผมตัวนี้ มาในชุดสีเอฟเฟกต์ครับ สวยงามมากครับผมตัวนี้ แต่งไฟแต่งซิ่งแต่งสวยมาพร้อมครับผม มีกระจกนาซามาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยครับผม ภายในก็ ประมาณนี้เลยครับผม โอ้โห เบาะ ทำเบาะมาแล้วครับสวยสวยมาก ด้านบนก็เดิมๆนะครับ เมกานี่รถยังสวยอยู่ครับ เรียกว่ากลิ่นญี่ปุ่นนี่ยังมาเลยครับผม นี่ สีนี้สีเฟกครับผมมากับชุดท่อ ท่อ S ไทเทนะครับ เป็นไทเท สวยงามมาก ทางอู่นี่ถือว่า เก็บรายละเอียดได้ดีครับผมคัสซีนอก ฮีโน่เมกาคันนี้นะครับ เอามาก็ดูคันนี้บ้างครับคันนี้มาในโทนสีเขียวมิ้นท์นะครับ เขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์ ดูสวยไปอีกแบบนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ รถดั้ม เอาไปใช้งานใน ครัวเรือนเอาไปใช้รับจ้างครับเหมาะเลยครับผมขอแนะนำอู่นิธิวัฒน์ยนต์นะครับ รับขายหกล้อดำรับต่อรถดำทำสีนะครับ เบอร์โทรนี่ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สี่ห้าห้าสองสองครับ เดี๋ยวไปชมคันไฮไลท์หน่อยครับ อ่าคันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบคอมมันเร็วนะครับ คันนี้แต่งไฟแต่งซิ่งแต่งสวยครับ มาพร้อมระบบสเต็ปไฟเต็มนะครับผม แต่งลายแต่งนาซา โอ้โหสุดจัดเลยครับตอนนี้ทีมงานกำลังเช็คระบบไฟอยู่ครับผม คันนี้สุดจัดเลย เรียกว่าเป็นตัวท็อปก็ว่าได้ครับคันนี้ โอ้โห บังฝุ่นหน้าบังฝุ่นหลังหมดครับ คันนี้ถือว่า เต็ม นี่ครับ เบาะ อะไรโอเคเลยครับผมสำหรับคันนี้ เก็บรายละเอียดได้ดีครับผม ตัวนี้สุดยอดครับ เมกาคัสซีไทยครับผมคันนี้ คัสซีไทยนะ มาดูเครื่องยนต์หน่อยครับ เจ โอ เจ็ด อี คอมมันเร็ว สองร้อยสิบแรงม้าครับผม อยู่ที่อู่นี่ก็ รับต่อดำรับทำสีครับ ต่อดำทำสีเลือกสีเลือกลวดลายได้ครับผม ตัวนี้สีมาในโทนสีฟ้าฟ้าครับ ฟ้าประกาย นะ ดูไฟสวยสายสวยนะครับสวยงามนะครับ นี่ อ่ากระบะดำตัวนี้สั่งพิเศษครับ สั่งพิเศษ สามเมตรเจ็ดสิบครับผมสั่งพิเศษเลย ถ้าไซส์มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรหกนะ ตัวนี้สั่งพิเศษเลยครับผมก็ ยังไงก็ มาดูมาชมกันครับ อู่นิธิวัฒน์ยนต์ สวยๆเลยคันนี้ อ่า เดี๋ยวจะพามาดูครับผม ทางการผลิตนะครับอยู่ที่อู่นี้นะครับ มีถึงกระบวนการต่อเป็นดัมนะครับแล้วก็ มาถึงขั้นตอนทำสีนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็กำลัง ลงสีรองพื้นนะครับซุ้มนี้ ลงสีรองพื้นเสร็จแล้วก็ จะลงสีจริงนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลัง เร่งรีบนะครับแม่ทำสีรถยนต์ด้วยครับผม โอ้โห เรียกว่าทำทุกอย่างเลยครับผมนี่ฝั่งนี้ เอามาถึงฝั่งนี้ครับผม ได้รถมาแล้วก็นำมาเช็คครับตรวจเช็คสภาพ ตรวจเช็คสภาพแล้วก็ ปะผุหรือว่าทำสีกันสนิมให้สวยงามนะครับ ก่อนที่จะเอาไป ขึ้นกระบะดำนะครับผม คันนี้ นี่ครับ นี่คือฐานการผลิตกระบะดำแล้วครับผม ตัวนี้ ใช้เหล็กรางอย่างดีครับผม นี่ นี่ครับ พามาชม สถานที่ผลิตนะครับก่อนที่จะนำไปทำสีครับผม อู่นิธิวัฒน์นี่ก็ทำลักษณะแบบนี้นะครับฝาท้าย ตัวปากนกกระจอกเนี่ยจะอยู่ข้างนะครับอยู่ข้าง แต่บางอู่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับสองตัว ตัวนี้อยู่ข้าง เหล็กรางอย่างดีครับ เหล็กรางอย่างดีเลย นี่ มาตรฐานการผลิตของอู่เขานะครับ ฝาข้างก็ การเก็บรอยเชื่อมครับเต็มนะครับเต็ม เราจะดูได้ว่าเขาเก็บ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับนี่ รอยเชื่อมนี่ไล่มาเลยครับผม ไม่มีไม่มีเต็มแต้มนะครับไม่มีโป๊มีอะไรครับผม รอยเชื่อมที่ทำมาดีมากนะครับ นี่ครับ เชื่อมติดหมดเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำไหลนะครับ เอา เอามาให้ชมครับนิธิวัฒน์นะครับ ถือว่าเป็น อีกทางเลือกหนึ่งของ เอฟ ซี พี่น้อง ที่สนใจรถดั้มนะครับนี่ นี่ครับ เหล็กรางอย่างดีเลยนะ หน้าสี่หน้าห้า สวยงามครับผมอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอยู่ใจกลางตัวเมืองบุรีรัมย์เลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองมองรถดั้มอยู่ครับก็ สนใจยังไงก็โทรมาเลยครับผมโทรมา โทรมาเบอร์เฮียเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ อ่า ใต้คลิปนะครับผมสำหรับเบอร์โทร